เอาละค่ะทุกคนอย่าลืมนะคะว่า skin ฟรีนักดาบศักดิ์สิทธิ์ของไบรท์อะมาแล้วแล้วก็ได้โดยการ login แล้วก็เข้าเล่นโหมดจัดอันดับ ห้า วี ห้า หรือจะเป็นการช่วยเหลือสังหารศัตรูนะคะ สามสิบ เนี่ยเลย กิจกรรมนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ แปด กันยานะคะ ซึ่งถ้าทุกคนทำครบแล้วเห็นมาเนี่ยทุกคนมันก็จะขึ้นว่ารับส่วนหญิงนะคะทำครบแล้วก็สามารถกดรับได้เลย นี่เป็นไง โอ้โหแก ใบโคตรหล่อเลย นี่เป็นไง และนี่ก็จะคือไบรท์นะจ๊ะมาแล้ว โอ้โห เป็น skin ฟรีที่เรานะคะ สามารถเข้าไปรับได้เลยนะ นี่เป็นไง และหญิงเดี๋ยวหญิงก็จะไปรีวิวดีกว่า แล้วก็ skin นี้นะคะเมเปิลแล้วก็ชาลอตใครที่อยากได้นะคะสี่วันสุดท้ายเด้อนานๆ จี เอ็ม จะเอามาทีหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่า อันนี้ก็โตโร่ส่วนลด ส่วนอันนี้ไม่พูดดีกว่า ไปดู skin ไบกันจ้า assassin แป๊บหนึ่ง เอาอยู่ใส่ล่ะแป๊บหนึ่งนะ นี่เลยนะจะ skin ไบอือหือยังรอ เป็นไง แต่เสียอย่างเดียวนะคะ skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ ก็สามารถไปเล่นกันได้นะคะเนี่ย เอามาไว้ประดับบาราบารมีพวกเรานะคะนี่ บารมี ไอ ดี ก็จะประมาณนี้ โอเคนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปเล่นนะกิจกรรม